แต่ผมนึกได้แค่นี้ว่ะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแค่นี้พอพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ๊ด
ทำอะไรกันน่ะ
เนี่ยพี่นุ้ยก็อยู่ไอ้ตั๊กก็อยู่เนี่ยก็สอนท่าของคนอื่นบ้างไม่ใช่มาจ้องสอนให้กูคนเดียว
เนี่ยเขาจำง่ายมึงอะจำได้แต่ไม่อยากจำ กูเลยต้องสอนมึงเยอะๆ
เขาก็ช่วยโปรโมทเพลงอยู่เนี่ย
เอาลองดิเอาลองดิวันทูที่เพลงแว้นแล้วไงวะพี่บูลลี่ทำไมครับฮะ
บูลี่จ้ะ
มึงค้าน
ที่จับเพลงก็ต้องดูเพลง
คือเต้นไม่เหมือนแล้วก็ไม่ดูด้วยไม่มองด้วย
ทำอะไรไม่ถูกใจเลยเอาเนี่ยพี่นุ้ยดูพี่อ่ะพี่นุ้ยอ่ะสอนสอนพี่นุ้ยอ่ะ
พี่นุ้ยจำได้พี่จำได้แค่นี้พอเพลงแว้นแล้วไงวะพี่บูลลี่ทำไมครับฮะโลคานไม่ไฮโซ
มันยากอ่ะ
ยากตรงไหนวะ
ไอ้เยอะออกไปท่านี้เฉยเลย
มันออกเพราะพี่หรือเปล่ามัน
เออถ้าเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันได้เลยนะ
อันนี้ก็ได้
เนี่ยอย่างเงี้ย
มันจะไม่เข้าเลยพี่
เนี่ยเห็นป่ะ
ลองเต้นกับเพลงดูต้องต้องลองเต้นกับเพลงดูเนี่ยเนี่ย
เอาร้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอาได้เนี่ย
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
นั่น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 ขยับไปท่าเขา
มันมาเฉยเลยว่ะ
มันต้องเต้นกับเพลง
อันนี้เพลงใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวเขาเพลงอะไร
ใช่ใช่เดี๋ยว
อ่าขอ
เอา
ลองลอง
ขออีกทีร้องด้วยร้องด้วย
อะไร
นะ แค่นี้
เฮ้ยมันเต้นยากเหรอเนี่ย
พี่ต้อยไปดิพี่ เอาไปเต้นสวัสดีครับผม
พี่ ไอ้ต้อยมาได้มึงมาเต้นกูเลย
เต้นอะไรแล้วรายการเราจะไม่อยู่แล้ว
เอาสักก่อนเอาสักก่อนเร็วๆพี่
ทำไมอ่ะ
เกมแล้วเนี่ยโอ้ยเยี่ยม
จะเล่นเกมอีกแล้วเนี่ยแจกของรางวัลเซอร์ไพรส์อีกแล้วมีเกมอะไรมาวันนี้มีเกมอะไร
ฮะ มันไม่ใช่เกมไม่ต้องแจกของ
อืม
เออ
จะดูท่าด้วยดิ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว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 เหมือนเจ้าว่ากันเนท่าเลย ทำไมกระถิ่นเข้าเป้าไง
นี่พี่ต้อยเขามาบอกเรื่องอะไรเกมเกมอะไรเนี่ย
รายการเราเกมแล้ว
อะไร
อะไรเนี่ยก็ถามอยู่เนี่ยมันเกมอะไรนี่นี่เป็นนักแสดงอย่าล้วงกระเป๋าเป๋าเป๋าต้อย
โอ้ย
เออไม่ใช่เป็นผู้กำกับแล้วมาจกกระเป๋าคุยกับนักแสดง
เยี่ยมมึงอาบนะ
ทีหลังอ่ะพี่ไม่พอใจเลยทำผมจะทำเป็นสัตว์เลี้ยงผมดิ เออ
ไม่ใช่เบบีบ้านี่
อ่ามันยังไงพี่อธิบาย
หาดาราก็ยาก
น่ะล้วงกระเป๋าอีกแล้ว
ไม่ใช่กูไอ้นุ้ย จะล้วงโทรศัพท์เอาหลักฐานมาให้ดู
คืออะไรเนี่ย
เรื่องอะไรพี่ต้อย
คืออย่างนี้
ไปได้คลิปมาแล้วเหรอ
เออนี่ไงคลิปไอ้เมย์ไง
เฮ้ยง่ายอะไร
แชร์มาเลยอย่ากักคนชักรออยู่
ไม่ใช่อย่างนี้ทุกคน
คลิปอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คลิปคือ เวลาเดี๋ยวนี้เวลาเราขอคิวของรับเชิญไปเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ไม่มีใครมาเพราะว่าเขาบอกว่ารายการเราเนี่ยไม่รักษาความสะอาดนักแสดงของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสกปรก
เพราะอะไร บ้าหรือเปล่าพี่
นี่ไงบ้าอะไรล่ะ
คนก็อาบน้ำกันมาหมดไม่ใช่เหรอใช่ป่ะ
เออ
จะมาอัดรายการอ่ะ
เขาคอมเมนต์มาเจาะจงใคร
เขาระบุชื่อเลยทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่ตั๊กไม่ใช่แจ๊สไม่ใช่พวกเรา เขาบอกมาเลยว่าแต่ละคนเนี่ยที่มารายการเราเนี่ยบอกว่าโอ้คิวนี้ไม่ไปแล้วเพราะพี่หลุยเขาสกปรก
เฮ้ยเน้นชื่อด้วย
เขาลงชื่อพี่หลุยเลย
นี่ก็ไปสร้างเรื่องอำพี่หลุยเขา
ไม่ได้สร้างเรื่องอะไรเลย
เหมือนเราอำกันเล่นๆนะสมัยก่อนที่อยู่พี่ถั่วแระเชิญยิ้ม
เป็นไงพี่
หูยเหม็นหรือเปล่าแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยป๋าโน้ตเขาก็ไล่เรียงเล่ามาเรื่อยๆจนมาอยู่ยุคพี่นุ้ยพี่ชูศรีแล้วก็อำกันมาเรื่อยๆโอ้โหถั่วแระมึงนี่รักษาสุขภาพบ้างนะดูดิฟันปลอมยังเป็นแมงเลยเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าหมดนะพี่หลุยก็ไม่ได้เหม็นอะไรนะ
แต่ลุงถั่วแระเนี่ยคือ อำเหม็นแต่ไม่เหม็น
แต่ไม่เหม็น
พี่หลุยอ
ำอำเหม็นแล้วแต่โคตรเหม็นโคตรเหม็น
มันก็มีบ้างบางวันถ้าเขารีบอ่ะ
เดี๋ยวนะอาจารย์นุ้ยพี่ต้อยพี่เนี่ยไปสร้างเรื่องอำพี่หลุยเขาอยู่นะเนี่ย
สร้างเรื่องไม่เท่าไหร่แต่ถ้าสร้างแป้งเชิญทางนี้เลยค่ะปุ๋ยตรามงกุฎชวนเกษตรกรไทยมาเริ่มต้นด้วยกันเพื่อผลผลิตไปได้ดีกว่าผลผลิตจะไปได้สุดก็ต้องเริ่มต้นให้ตรงจุดด้วยปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานตรงจุดทุกเม็ดวันนี้หนูขอแนะนำปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สิบสี่ เจ็ด สาม ห้า ช่วยสร้างแป้งเพิ่มผลผลิตเพิ่มน้ำหนักมีครบทั้งธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค ธาตุอาหารรองแมกนีเซียมและธาตุอาหารเสริมโบรอนเหมาะสำหรับปาล์มน้ำมันให้ปาล์มทลายใหญ่น้ำหนักดีบำรุงมันสำปะหลังระเบิดหัวใหญ่เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักไม้ผลช่วยเพิ่มผลผลิตและคุณภาพก่อนเก็บเกี่ยวด้วยนะคะ
โอ้โหคุณสมบัติครบจบแบบตรงจุดแบบนี้นะฮะแต่พี่เนี่ยสงสัยว่าวิธีใช้เนี่ยหาดูได้ที่ไหนครับผม
วิธีใช้สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook ปุ๋ยตรามงกุฎหรือสแกน คิว อาร์ Code สอบถามแอดมินปุ๋ยตรามงกุฎได้เลยนะคะ
แหมเริ่มต้นตรงจุดผลผลิตไปสุดๆแบบนี้งั้นจัดให้กับพี่ตั๊กเลยนะครับผมสิบตันนะฮะจะเอาไปฝากเพื่อนๆกันหน่อยนะครับ
จัดไปเลยค่ะแต่อย่าลืมระวังเพจปุ๋ยปลอมมิจฉาชีพมาหลอกขายปุ๋ยราคาถูกอย่าหลงเชื่อนะคะปุ๋ยตรามงกุฎเราไม่มีขายผ่านทางออนไลน์แน่นอนค่ะและตอนนี้มีโปรโมชั่นเมื่อซื้อปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สิบสี่ เจ็ด สาม ห้า สิบห้า เจ็ด สิบแปด หรือ ยี่สิบ แปด ยี่สิบ ทุก สิบ กระสอบรับฟรีเสื้อยืดคอปกแขนยาวหนึ่งตัวมูลค่า สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาททันทีซื้อก่อนใส่ก่อนเท่ก่อนนะคะ
เยี่ยมเลยเก่งมากปรบมือ พี่แดงสุดยอดอ่ะพี่ๆมาต่อเลยครับผม
ได้เลยได้เลย
นี่ไง
เขาเขาเน้นพี่หลุยเลยเหรอ
เขาลงชื่อเลยเนี่ยปรึกษาหน่อย
ไอ้สวัสดีทุกคนเฮ้ยโทษทีพี่มาสายไปหน่อย
สวัสดีครับจารย์หลุย
พี่สวัสดีพี่
เออสวัสดีสวัสดีวันนี้ไปเตะบอลการกุศลมาเมื่อเช้านี้ไปช่วย
แล้วอาบน้ำเปล่าไปเตะบอล
โทษนะอาบไม่ทันนะดีก็เลยรีบมา เออเฮ้ยใครเฮ้ยแจ๊คแจ๊คมีแปรงไหมเดี๋ยวพี่ไปแปรงฟันแป๊บได้ปะ
เอาพี่หลุยไปเอาในกระเป๋าผมเลยแล้วใช้เสร็จก็ทิ้งเลยนะ
เฮ้ยทิ้งทำไมละของแพงเดี๋ยวเก็บไปให้เดี๋ยวล้างล้างให้ดีเดี๋ยวเก็บไปให้เลย
จริงๆอะพี่
อะไร
พี่กับพี่นุ้ยน่ะก็ไปโรงแรมพี่ก็ไปก็เคยอยู่ห้องเดียวกันไม่ใช่เหรอพี่นุ้ยอะยังไงนะพี่
สบู่ยังใช้ก้อนเดียวกัน
ก้อนเดียวกันแล้วแปรงสีฟัน
แปรงสีฟันก็ใช้อันเดียวกันนะ
ใครแปรงก่อน
ฮะ
ใครแปรงก่อน
หลุยแปรงก่อน
พี่หลุยแปรงเสร็จปุ๊บ
แล้วเขาก็แปรงต่อ
พี่มาแปรง
พอพี่หลุยแปรงเสร็จปั๊บ
พี่ก็หักทิ้งเลย
พี่แปรงต่อ
มันบานแล้ว
บานมันเสียแล้ว
ใช่
แต่พี่นุ้ยพี่นุ้ยชอบปากหนักรู้ป่ะพี่ด้วยความที่พี่เป็นคนขี้เกรงใจคนพี่จำได้ไหมวันนั้นที่ผมแปรงฟันผมกินข้าวเสร็จ
อ๋อ
กินข้าวเสร็จผมก็มาแปรงฟันใช่ไหมพี่นุ้ยก็เดินมาหาผม เออแจ๊ดน้องที่สะอาดนะเออ ว่างๆไปบอกพี่หลุยให้เขาแปรงฟัน
ทำไมอย่าง
พี่ก็บอกเขาเลย
ไม่พี่อยากให้ให้น้องยิ้มในการอำพี่หลุยหยอกเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็อำกันจะเล่นอะไรก็เล่น
หลุย
ต้อยจ๋า
จริงเลย
แล้วยังไงดี
เรื่องจริงคือพวกเราเนี่ยเวลาเราเล่นกันเนี่ยเรารู้อยู่แล้วอ่ะไม่เชื่อใช่ไหมไอเมย์
ก็อำ
ไอเมย์
เอาดีๆเอาดี
ๆเหมยได้ไหมหนูได้กิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่หายใจออก
ไม่ไม่ต้องหายใจออกเรียกชื่อก็พอ
เมย์
เอาปกตินะไม่ต้องไปเน้นอะไรนะพูดแต่แบบเฮ้ยเมย์แค่นั้น
อ่ะเมย์ทำอะไรวะอ่ะเมย์ทำอะไรวะ
ไม่เมื่อวานอ่ะหนูนั่งกินข้าวมาตอนเช้าพี่หลุยมาถึงปุ๊บก็มานั่งคุยกับหนูข้างๆเลยโอ้โหพูดคำแรกมาหนูก็ไม่รู้จะทำไงเนาะหนูก็ได้แต่แบบ
กินกินให้หมด
ทำไมไม่บอกไม่บอกพี่เขาล่ะ
พี่เต้ย
มึงมึงอะสร้าง
เดี๋ยวคนดูคนดูเห็นอยู่ด้วยกันเป็นเป็นแก๊งเป็นมุก
ไม่ลินไหม
ไม่ลิ้น
มามา
ไม่ลิ้น
เคยโดนไหมอ่ะเหมือนลิ้นเคยโดนไหม
ไม่เคยมาเลย
ไอ้นี่น่ารัก
หัวบ่อย
ไอ้นี่ถนอมน้ำใจคน
มีแต่ความจริงใจ
เหม็นมันก็คงเก็บเอาไว้อะไร
อย่าอั้นอย่าอั้นอย่าหายใจ
ไม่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 หายใจพี่
เออไปเราเป็นลูกสาวต้อยหมูแดงอย่าไปกล้าหายใจ
เอาเอาดีๆดีๆเนี่ยมันอำกันจนเขาเชื่อกันหมดแล้วเนี่ยเอาเอาดีๆไอ้จะเสื่อมเสียเลยนะเว้ย
อ่ะอย่ากั้นหายใจ
เหม็นต้องเหม็น
เหม็นมากเหม็นมาก
อันนี้ตลกละอันนี้ตลกละอันนี้ตลกละ
คนกลางสุดๆอ่ะพี่บอยไม่เคยโกหกใครอยู่แล้ว
อ่ามา
เออตากล้องรุ่นพ่อกูเนี่ย
เอาดีๆบอย
อย่ากั้นหายใจนะ
เหม็นบอกเหม็นไม่เหม็นบอกไม่เหม็นแต่ถ้าพูดไม่ดีกลัวพระคืน
เหม็นยันพระเลยเหรอ
เหม็นไหมเหม็นไหม
พี่กินข้าวกินขี้พี่กินข้าวกินขี้เนี่ย
เอาผ้ากูคืนมาเลยเอาผ้ากูคืนมาเลย
ไม่เอาใช่ไหมป๋าบอย
มีมีตลกอะ
เรื่องจริงเลย
มีกลิ่น
มีกลิ่นมาก
อ่าโอเคพี่หลุย
ชาติที่แล้วพี่หลุยน่าจะไปฆ่าพวกสกังอะไรมันได้อะไร
แม่มึงสกัง
นี่
เนี่ยนะมึงก็ทำกันเสียนะ
กะไม่ให้เหลือที่ยืนของเขาเลยหรือไง
อาจารย์เอางี้วันนี้ผมเชิญคุณหมอ
อ่า
อ่าเป็นทันตแพทย์เนี่ยที่คอยรักษาฟันในช่องปากอะไรพวกนี้มาตรวจพี่หลุยแบบ
เอางี้ถ้าเหม็นจริงนะพี่ยอมรักษา
เออ
แต่พวกมึงต้องออกตังค์นะกูไม่ออกตังค์นะกูบอกก่อน
เออ
ไปพี่
หนูช่วยด้วย
นะให้ตังค์พวกผมเนี่ยออกค่ารักษา
เออใช่
พี่ โหนี่เล่นเราหมดตัวเลยนะเนี่ย
เป็นที่ก็ถอนฟันแล้วก็ใส่ฟันใหม่เว้ยเวรเลย
แต่รู้จักหมอใช่ไหม
อ่าผมเชิญคุณหมอ
อ่าเชิญมาเชิญมา
อยู่แถวบริษัทแถวบริษัทสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอจะ
คุณหมอ
ใกล้ๆเลยไหม
ยัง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 
อย่างนี้
คุณหมอวัดไปเลยไหมล่ะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวคุณหมอกลับ
นี่หมอฟันจริงๆ
อันนี้คุณหมอ
ทันตแพทย์อะไรนะฮะ
อยู่ที่ไหนฮะคุณหมอ
ทำที่ แอล ดี ซี ศรีนครินทร์ค่ะแล้วก็สมายบอกทองหล่อ
ไม่ใช่บอกต้องถามก่อนว่าจริงๆหรือเปล่าไม่ใช่เป็นเด็กเอ็นมาแล้วมาแต่งตัวเป็นหมออะไรเงี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะพี่ต้อยชอบอามพวกผมไง
ถือว่าสงสัยได้
แล้วสวยขนาดนี้คุณหมอเป็นทันตแพทย์ได้ไงอ่ะเออเป็นคุณหมอจริงๆ
หมอป๊อป
เป็นจริงๆ
คุณหมอป๊อปนะครับเออคุณหมองั้นก็ถามเลยเข้าตรงประเด็นเลยดีกว่าคนที่เรามีมีกลิ่นปากเนี่ยมันเกี่ยวกับในลำไส้ภายในหรือว่าเป็นทางช่องปากครับคุณหมอ
เอ่อเขาเรียกว่าสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาจากโรคในช่องปากเช่นฟันผุหรือว่าโรคเหงือกอักเสบค่ะก็คือเป็นโรคปริทันอันนี้คือส่วนมากที่จะเจอหรือว่ามันก็จะมีอีกสาเหตุหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของโรคทางระบบอย่างเช่นโรคกรดไหลย้อนอย่างเงี้ยคือบางทีคนไข้บางคนก็จะมีกลิ่นปากใช่หรือว่าอีกเขาเรียกว่าเป็นสาเหตุที่น้อยแต่ว่ามักจะเกิดขึ้นก็คือเป็นกลิ่นอาหารก็ได้เหมือนกันคือบางทีเราแปรงไม่สะอาด
บูดอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะไม่แปรงลิ้นหรืออะไร
เหมือนที่พี่นุ้ยสงสัยก็เคยถามพี่หลุยว่าพี่กินกินอาหารแบบพวกผมปะเนี่ย
กินอะไรไม่ได้กินอาหารเหมือนพวกผมใช่ไหมกลิ่นมันเลยแรงกว่าปกติอะไรเงี้ย ตอนแรกก็พูดหยอกกันนะพูดหยอกกันเฉยๆแต่คุณหมอก็มีวิธีรักษาก็คือช่องปากอันดับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะก็ต้องตรวจในช่องปากก่อนว่าเกิดจากอะไร
ส่วนมากเนี่ยถ้าฟันไม่ดีแล้วควรจะถอนทิ้งหรือว่าให้รักษาไปเรื่อยๆครับคุณหมอควรจะเก็บฟันไว้ไหม
คุณหมอทุกคนจะบอกว่าให้เก็บไว้ก่อนการถอนนี่คือเหมือนกับเป็นการทางเลือกสุดท้ายที่เขาจะเลือกในการรักษาใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีอะไรฝังรากกระเทียมอะไรเนี่ย
รากกระเทียมแต่รากกระเทียมมันมีอันนิดเดียว
แล้วผมขอถามนิดนึงก่อนถอนเนี่ยผมต้องฝากก่อนไหม
อุ้ยมุกอะไรอ่ะ
เคี่ยมไงกูเล่น
ถ้าเป็นหมอจริง ยืนคุยอย่างนี้อาจจะได้อ่านใน Google อ่านในอะไรที่เขาเป็นทันตแพทย์มาเอางี้เดี๋ยววันนี้เอาเก้าอี้ที่ตรวจมาแล้วคุณหมอวิเคราะห์ช่องปากช่องฟันให้ผมผมหน่อย
อันนี้อุปกรณ์ตรวจไอ้ข้างในปากนี่เป็นของคุณหมอแต่ว่าไอ้ส่วนนี้เป็นของเรานะ
คุณหมอฮะอันนี้จากคลินิกคุณหมอใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ก่อนก่อนตรวจฟันตรวจเยี่ยวก่อนเลย
คุณหมอเชิญนะครับ
กว้างเลย
เฮ้ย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  อะไรพี่หลุยลุกดิลุกก่อนดิหลุยลุกก่อน
มีตัวอะไรออกมาวะ
สี่ห้าขาเลยงุ้มงับงุ้มงับเลย
ไอ้เจ๊ระวังพี่พี่ดูระวังตัวคุณหมอระวังตัว
ไอ้ยี่หมอตกใจ
ไม่รู้เลยผมเห็น
ลองทีแล้วลองคุณหมอค่อยๆค่อยๆนะนะคุณหมอ
ระวังนะครับคุณหมอครับ
โอเคนะ
ค่ะอ้ากว้างเลยค่ะ
ฟันผุอะไรไหมฮะคุณหมอ
ค่ะเท่าที่ดูคือเหมือนกับว่าจะมีเป็นตรงเนี้ยจะไม่มีฟันเนาะน่าจะถอนไปแล้วนะคะที่ฟันหลัง แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นวัสดุที่หลุดคือเหมือนเคยอุดแล้วก็หลุดไปแล้ว
โอ้ยเนี่ยฝาชักโครกแตก
หินปูนค่อนข้างที่จะเยอะค่ะน่าจะต้องไป
ปูนเยอะ
ใช่
งั้นหาทรายกับน้ำไปพี่เดี๋ยวจะโบก
จะไปทำส้วมไงพี่ต้องถึงกับพาหมอมาตรวจรากฟันอะไรกันละเหี้ยอาทิตย์หน้าต้องเป็นหนังจักรแล้กูแน่เลยแต่
เอาหมอผมว่าสรุปว่าว่าพี่พี่หลุยต้องทำอะไร
บ้าง
ทำอะไรกับช่องปากบ้างเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าเลย
ยังไง
เรียงตาม step
ครับ
หลักๆอ่ะคือต้องไปขูดหินปูนก่อนค่ะเพราะว่าอย่างฟันหลังอะไรเงี้ยหินปูนค่อนข้างเยอะแล้วเหงือกมันลดลงไปเยอะนะคะ
ถ้าวันนั้นถ้าสมมุติวันนั้นพี่หลุยไปขูดเนี่ยผมเอารถขนไปด้วยเลยได้ไหม
รถสิบล้อเลย
จะได้ทีเดียว
ไม่ใช่กองขยะไอเวร
อ่ะหนึ่งขูดหินปูนสองครับ
สองก็คือเหมือนมีซี่ที่ต้องถอนด้วยเนาะเพราะเหมือนกับมันเหลือแต่ตอฟันแล้วนะคะ
มันมันน่าจะมีกลิ่นไหมตรงเนี้ย
คือพวกที่เหลือแต่ตอฟันน่ะเราเก็บเอาไว้บางทีมันก็จะทำให้เหงือกมันอักเสบตามมาเพราะมันคือฟันที่เหมือนมันถ้าพูดตรงๆคือเหมือนเน่าไปแล้ว
คือปากเน่าอ่ะ
ไอ้นี่ก็มีที่
หมอครับมีอะไรที่พอจะแทงได้ไหม
สามอะครับ
เหมือนครอบเนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามีเขาเรียกว่ารั่วขอบครอบรั่วทำให้เหมือนพวกนี้มันก็จะทำให้เกิดเป็นฟันผุข้างใต้ครอบอีกทีหนึ่งพวกนี้คือต้องระวังเพราะถ้าสมมติมันเกิดฟันผุข้างใต้ครอบอีกแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบการรักษามันก็จะยากขึ้นจากที่ควรที่จะอุดเรามองไม่เห็นถูกไหมพอแล้วเวลาผ่านไปคือต้องไปรักษารากแล้ว
ไอ้ไอ้รากฟันที่ผมสามารถเอาปุ๋ยมงกุฎนี่ใส่ไปได้ไหม
ไม่ได้ดิเดี๋ยวรากอื่นมันงอกออกมา
จริง
อ่ะต่อเลย
อ่ะสามอย่างแล้ว
เออถ้าสมมติผมเขาถามนิดนึงอันนี้เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะสามารถทำได้ป่ะผมถามก่อนเหมือนที่เกาหลีทำเขาอาจจะแบบปักใหม่ฟันใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขามีใช่ไหมหมอแต่ของพี่หลุยเนี่ยถ้าสมมุติเอาง่ายๆเข้าใจง่ายๆสุดเลยพี่หลุยเคลียร์ล่างบนเนี่ยเอาออกหมดเลยแล้วเอาฟันหมาใส่เนี่ยคือได้ไหม
เฮ้ยดีนะหมาฟันไม่ผุไม่เห็นหมาฟันผุตัว
ใช่พี่หมาหกสิบสี่ซี่ของเราคนสามสอง
เอาเท่าที่มีดิพี่เดี๋ยวเขาเจียเคี้ยวออก
ไม่ได้เดี๋ยวใส่ใส่ไปเดี๋ยวไปหากิน
ไม่ได้
เออเหม็นกว่าเดิมอีก
นี่กูเป็นพี่หลุยนะกูไม่กล้าเดินตลาดเดือนหนึ่งเลย
แสดงว่าก็ต้องทำหลายอย่างเหมือนกัน
ใช่ค่ะทำหลายอย่างเหมือนกันเพราะมันมีซี่ที่ไม่มีฟันก็ต้องมีการใส่เป็นรากเทียมหรือว่าทำเป็นฟันปลอมตามมา
ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่
หมายถึงว่าราก
ตอนนี้ประมาณคร่าวๆในปากผมเท่าไหร่
ถ้าทำทั้งหมดนี้
ถึงห้าแสนไหมครับ
อ๋อยังไม่ถึงค่ะยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงนะตั๊กไม่ถึงเขาบอกแล้วไม่ถึง
พี่ตั๊กก็ทำให้ได้นะ
อ่ะก็ตั๊กก็ทำให้ไงกูมึงรับปากกันแล้วไงเอ๊ะพวกมึงนี่ผิดสัญญากับกูเนี่ย
จัดคอนเสิร์ตทำฟันให้พี่หลุย
อะไรนะ
ระดมทุนไอ้เวร
อ้าวคุณหมอก็ได้ตรวจอย่างละเอียดแล้วของพี่หลุยก็มีฟันผุบ้างที่ข้อผุก่อนลงไปบ้างแล้วก็เหงือกมันก็เริ่ม
ล่น
ล่นลงไป
ต้องไปขูดหินปูนก่อนลำแรก
เพราะฉะนั้นบางคนเขาอยากไปรักษากับคุณหมอหรือไปรักษากับคุณหมอป๊อปได้ที่ไหนครับ
ตอนนี้มีทำประจำที่คลินิก แอล ดี ซี นะคะสาขาศรีนครินทร์แล้วก็มีที่สมายบ็อกทองหล่อค่ะ
อ่าอันนี้ถามคุณหมอนิดนึง
ครับ
ถ้าเกิดว่าแบบ ไม่มีเวลาไปแปรงฟันหลังทานฮะทานข้าว ทานข้าว
หลังทานอาหาร
หลังทานอาหาร ลูกอมอะไรก็ช่วยได้
ได้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นลูกอมกาลี่เนาะเป็นลูกอมที่ช่วยในการดับกลิ่นกระเทียมได้นะคะเพราะว่ามีการใส่ส่วนผสมของผงโรสแมรี่ทำให้สมมติบางทีเรากินกระเทียมเนี่ยบางทีกลิ่นมันจะแปลงไม่ค่อยออกถูกไหมเออการกินลูกอมเนี่ยมันก็จะช่วยในการดับกลิ่น
ขายยังไงฮะขายยังไง
ก็มีขายอยู่ที่ช่องทางออนไลน์นะคะ TikTok แล้วก็ Shopee ค่ะ
แหกปากกูตั้งนานมาขายของนี่เอง
พี่หลุยรีบอมเถอะ ผมอมก่อนแล้วค่อยพูด
พี่นุ้ยอ่าพี่พี่หลุยอยู่ไหมซองนะ
โอ้ยอยู่อยู่ โอ้
อืม คุณหมอเขาเหมาทั้งโรงงานเลยได้ไหม
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ